เฮ้ยโอ้โห
เอาอะไรดีวะหรือเอาโล่เหมือนเดิมเหรอไหมเนี่ย
เฮ้ย ต้องอาวุธแล้วอาวุธมาบวกใหม่
เอาคิดตันใช่ไหม
เฮ้ยมันบวก8ไม่เหรอ
บวก8แล้วนะเผื่อได้อาวุธม่วง
เออเผื่อได้ม่วง นี่ดูสายยุทั้งสองตัวแทงทั้งนั้นเลย
ทางนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นดาบใหญ่
เอาเอามาบวกใหม่เอามาบวกใหม่แล้วก็ไปคาบม่วง
ใช่
ครั้งที่แล้วก็หวังกันอะหวังแล้วก็เรียบร้อยละลายไปกับ
ใช่
เฮ้ย
คิมซัน
อ้าวรอบนี้อีกทีไงโธ
เอาเหรอ แต่ไม่เอาสี่แดงใช่ไหมงั้
เออถ้ารอบนี้ไม่ติดเดี๋ยวปีหน้าก็ได้ใหม่
น แบ็คก็เอาสีฟ้าแล้วกันถ้าไม่เอาแดงอ่ะ
เออ
ไม่กะ
แบ็ค
เออปีนี้ไม่ติดเดี๋ยวปีหน้ามันก็แจกใหม่
ว่าจะเอาโล่ไง
เออเดี๋ยวปีหน้ามันไม่ เดี๋ยว30 วันมันก็แจกใหม่แบ็คธนูม่วงนะเว้ยแบ็ค
เออจริงจริง
30 วันไม่ใช่อันนั้นมันเอา
เออ
พอ
ไว้คราฟอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ
ตอนตีแหกเดี๋ยวมันก็มาอีก
เดี๋ยวตอนสงกรานต์มันก็รีให้สงกรานต์อ่ะ
เออ
สงกรานต์เหรอ
ไม่มีอะไร
เออสงกรานต์มันรีให้
แบ็คไม่มีอะไรสูงไปกว่านี้แล้ว
3 เดือนแบ็ค
ไม่มีอะไรสูงไป
อย่างนี้เรา
แบ็คอีก3 เดือนอ่ะ
กว่านี้แล้ว
เฮ้ยจะเปิดอันนี้
เดี๋ยวมันก็ให้
<laughs> จะได้กับเขาไหมวะกลัวไม่ได้ว่ะดวงไม่ดีด้วย
พี่ปานต้องเสี่ยงตีนของแดงให้แหกบ้างแล้วล่ะ เอ้ยไม่ใช่พี่ปานพี่แนท
นะ
มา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 
อ่าไปเว้ยกลับ กดแล้วกลับกลับกลับ
ไงสำนักป้ายยา
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเสกดิเฮ้ย
บวกเสกดิเออ เดี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปวิ่ง
บวกเสกมันจะแตก
โอเลน
ไปวิ่งไปวิ่ง
เพราะว่าบวกเสกไปแล้วทีนึง
นู่นเลยไปวิ่ง
ไม่ก็ต้องบวกเสกดี
ต้องบวกเสกเดี๋ยวต้องเอาบวก10
เออไปนู่นเลยวิ่งโอเลนไป
พี่หมอเราต้องอีกคู่แล้ว
เอา เอาแล้วดาบใหญ่โดนสตันไว้เฮ้ย
ไป
ว้ายเอากดธนูเลยกดธนูเลย
รอเลยแล้วใส่เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้ว
เอางั้นเหรอ เฮ้ยอย่าดวงไม่ดีเฮ้ยเดี๋ยว
นะ กดแล้วนะ
เฮ้ยบวกเสกสิบวกเสกสิ
เดี๋ยวที่ บวกเสกดิบวกเสก
บวกเสกอันนี้มันเสกเสกเสก
ต้องเสกดีไม่เสกยังไงอ่ะ
เสก ไม่รอบที่แล้วเสกแตกเว้ยรอบที่แล้วเสกแตก
เออ
นั่นแหละ
เฮ้ย รอบนี้
อืม
เรามาไม่ทันกดไปหรือยัง
อ่านไม่แตก
เออ
ฮะ
นี่ก็ได้ใช้บวกเกาะก็ได้
ฮะ
เอากดเลยกดเลย
รอบที่แล้วมันเสกแตกเว้ยก็เลยว่ามันต้องไม่เสกหรือเปล่า
รอบนี้ก็ต้องใส่อีก
เรานี่ก็ต้องเสก
ต้องเสก
มันไม่ถึง 10มันจะได้เหรอถ้าไม่เสก
ที่ก็บวกเก้าบวก
ก็
ไม่ถึง10
เออ
ไม่ก็อันเนี้ยได้บวก9แล้วก็อันเนี้ยบวก10ติดแค่ 2
โอ
ก็
ติดแค่
อืม
เอาทีเดีย้วไปเลย
ต้องเอา
โอ
โอ้มันแห่ตั้
10ส
้
งแต่ 9แล้วเนี่ย
ิ
จะได้เก้าเป็น10ไปเลย
เออ
มันจะไม่10อ่ะดิมันจะได้
เอา10 สิ
มันจะ0เว้ย
คิดถึงเสียง
มันค่าเท่ากันค่าเท่ากัน
คิดถึงเสียงที่ได้มาสีฟ้าเออพอกดปุ๊บสีฟ้าจะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่าเท่ากันของ
ไม่มี
ถ้ามัน
ตะดงตะดึงไม่มี <laughs> มีแต่เสียงแตก
เปิดชื่อแล้วใช่ไหม
เปิดชื่อยังเอา
เปิดแล้ว
โอ้กดทีเผลอเอามา
เปิดแล้ว
ง้างรอเลย
ปิดเกมก่อนเลยได้ไหม
มันต้องเท่าไหร่นะมันต้อง11หรอมันถึงจะได้ม่วง
สิบสิบ
10ก็ได้11ได้2 10ได้1
อาจจะเป็ดขอ10เพชรนะ
ฮะ
เออแบ่งกันคน10 เพชร
ใบหนึ่งอ่ะ ใบหนึ่งอ่ะ
เออ
ถ้าได้นี่มันต้องขึ้นชื่อแล้วไหมอ่ะมันไม่ต้องรอเปิดปะ
สู้ๆใช่ใช่มันต้องขึ้นแล้ว
ใช่มันแตกแล้วเนี่ยถ้างั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่มันต้องไม่มันต้องกด
ต้องกดก่อน
อันเนี้ยถ้าออกเกมถ้าปิดเกมตอนนี้ก็กดได้ใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย10โอ้โห
ว้าได้เก้าเองอ่ะ
เย็ดเก้แม่งก้าวเองเอาอีกรอบแม่ง
ขึ้นแล้วโอ้โหชื่อขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ต้องได้แล้วต้องได้แล้วต้องได้แล้ว ออกเข้ามาออกเข้ามา
ไม่ได้ดิมันไม่ได้ดิ
มันปรากฏกลับไปอยู่ในสต็อกใหม่รอบหน้ามากด
พอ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 เปิดการ์ดเปิดการ์ดเดี๋ยวค่อยบวกไป
ใช่แม่งจะกลับไปในสต็อกใหม่อีกรอบหนึ่งแน่เลยกูว่า
พอพอเปิดการ์ดก่อน
เดี๋ยวลองเออลองใส่ก่อนไหมอยากสีแดง
ใช่ใช่จะลองใส่
โหยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เอ้ ย
เอารออะไรเล่าเอา
เฮ้ยแต่ไม่ได้ว่ะราศีไม่ได้ว่ะ
รออะไรล่ะโซโบขึ้นเขียงดิ
เออ <laughs> เดี๋ยว
ราศีไม่ได้ราศีไม่ได้
เออราศีไม่ได้โซโบดีกว่าฮะ
บวกไปเลย
วันนี้ก็มีอะไร
ไหนๆก็ได้บวก9มาแล้วบวก10ต่อไปเลย
เฮ้ยมีคนมาวิ่งด้วยวะ
วิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเหรอ
เออ
อืม
ควรเก็บนาฬิกาด้วยว่ะ กูเนี่ย หน้ามี มา ตอนไหนดี
พอเลย เพิ่มโอกาส
พอไม่ได้เพิ่มโอกาส พอไม่ได้เพิ่มโอกาส
เพิ่มโอกาสเด้งไปนู่นไง
หนึ่ง แล้วก็จะไปแดกข้าวแล้วนะ สอง จบปุ๊บปิด stream ปั๊บเลยนะ
รู้แต่จะไม่ได้ยินเสียงพวกเรา
อืม
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เปิดเอาไว้ไงแล้วก็เราก็ปิดจอไปเลยตอนกด
มันจะมีคนถาม ไม่ใช่ปิดจออ่ะหมายถึงว่าเปิดเอาไว้แล้วก็ปล่อยหน้าตีเอาไว้ เนี่ยปล่อยหน้าตีเอาไว้ทิ้งงั้นเนี่ยทิ้งไว้งั้น
แล้วก็ใช้แฟนมากด คลิกเดียวเท่านั้นแหละ
ปิด ก็เอาเมาส์วางไว้ตรงปุ่มแล้วก็กดแล้วก็ปิดหน้าจอไว้ก่อน
อืม
เฮ้ยเปลี่ยนที่อะเพลงไม่สุนทรี
เออเพลงแม่งเศร้าโศกว่ะ
ไปกดไม่กดกดไป จบไป
วางแผนไว้ด้วยนะม่วงเนี่ยจะใช้อะไร ของทำขาดตลาดนะ
สาม เดี๋ยวกูเชไปแบบเกาหลีกูแหกแบบรอบนั้น <laughs> เชไป
เชื่อไป
เหี้ยเรียบร้อยเลยเชไปทำเหี้ยอะไรกูจำได้แล้วเชไป ไป ไปละเนี่ยไปละแค่นี้แหละ
โอเค
ใบ อ้าว คือปล่อยไปเลยใช่ไหมนั่นนะ
ใช่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
โอเคงั้นมากินข้าวเว้ย
เอาชื่อไม่ขึ้นนะ
ก็ยังไม่ได้กด
อ่ะ
เอา
สาม สอง
เอ้ยยังไม่ดู
กดอะมันทนไม่ไหวหรอก
เออ
ฮะ
เอาเลยเลยเลย
หนึ่ง
มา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 
ตึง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 
เป็นสะเก็ดไฟแดงๆลอยทีนี้
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
ได้เสียแล้ว
เฮ้ย
ชื่อขึ้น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 
ไอ้ ไอ้เหี้ย
เกาหลีงงเกาหลีงง้
เย เดี๋ยวมีคน
ตบมือ
ไอ้เหี้ย
เกาหลีตบมือ แล้วเดี๋ยวนะของทำแม่งราคาขึ้นแน่นอน รีบ
กูย้ายเซิร์ฟ
ไม่
ซื้อก่อน
กูย้ายเซิร์ฟไม่มีใครรู้
เขาต้องไป อัพขึ้น แดงบวก10
เดี๋ยวขอใส่ดูก่อนสิ
โพสเลยโพสเลย
นะ
เอ๊ะเป็นสีม่วงเลยอ่ะ
โอ้เกาหลีรัวๆปับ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 
thank you เลย thank you <laughs>
Thank you ทั้ง Murder ทั้ง DK ทั้งที่อะไรอ่ะ
thank you from Thailand
อ่าเพื่อนกูเฉย
อ้าวกูเกิล my friend
เพื่อนกูเฉย
ได้ไอ้นี่ Google ไง
อ๋อเหรอ
เออ
ลงกลุ่มครับอันนี้ต้องลงกลุ่ม
อลิได้หมายหัวถูกแล้วทีนี้ดูสิ
นี่ มาเลยเปิดไมค์มาเลยใช่ไหมหมอ
นั่นไง ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นมันไม่มีโอกาสได้ไง
เฮ้ย
ดูอลิมาร์มีอลิดูได้
อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่ได้แล้วเนี่ย
รอตีเลยทีนี้
มัน ไอ้เหี้ยไอ้บอลคิวอยู่ เดี๋ยวแม่งมาว่าเดี๋ยวแม่งมา
แบ็ค แบ็คต้องทำม่วงแล้วแหละ
เออม่วงม่วง เฮ้ยม่วงบอกแล้ว
แต่ว่าวนรอบเสาโอลิน
วนรอบเหล่า
ได้ผล
เห็นไหมบอกแล้วว่าวนรอบเสาโอเลน
โอเลนนะ
เคยอัดคลิปไว้เปล่า
ก็ไม่ได้อัดก็เนี่ยอัดเอาในคลิปอันนี้ก็ได้ไงไม่ได้กดอัด
เออเออ
ขาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยม่วงอันแรก
ขาไปเลยจบจบขาไปเลย
แล้วก็ขาย500,000
แล้วก็ไปที่กล่องเอ
ขาย 500,000เพชรไปขาย500,000เพชร
เฮ้ยขายไม่ได้หวานเบาใช่ไหม
เออใช่ใช่
เฮ้ยแม่งไปกดฟอนต์ภาษาไทยมาว่ะอย่างชอบเลย
มันไม่หนักเปล่า
เออไม่กดมา ไม่ได้
พิมพ์ไปหามันไม่ได้
ทำเรามันขายได้เหมือนเดิมนะ
ไมส์โบ เป็นหนูหัว
ต้องคราฟก่อนคราฟก่อนถึงจะได้คราฟก่อนถึงขายได้
ต้องอันนี้ว่ะจะมีสองใบไม่ได้
ก็ต้องใช้อิฐ
ต้องไอ้นี่อย่างเดียว
ใช้อิฐอันเดียว
ใบหนึ่งก็เลือดตาแทบกระเด็นแล้วยังจะมาสองใบ
นั่นไงโซโบไงถ้าบวกติด
เออใช่ไปบวกโบไป
ไป
เพราะว่ายังไงโซโบก็ต้องลุ้นให้มันติดใช่ไหม
รออีกปีหนึ่งปรากฏ
ไม่แบ็คคราฟก่อนแล้วค่อยมาบวกโซโบทีหลังเอาธนูมาก่อน
จะเอาสองใบแบ็คก็จะเอาสองใบ
ถ้าเอาสองใบเนี่ย
ถ้าได้สองใบก็ได้ดราก้อนไง
เพราะว่าการที่เราบวกเราก็หวังว่ามันจะติดอยู่แล้ว
เพราะโซโบหายไปก็ยังมีม่วงใช้